ตรงนี้ก็ เป็นย่านเมืองเก่า ซ้ายมือคุ้มสิริขันธ์ ขวามือตึกเก่าๆนี่เป็น โรงแรมสิริขันธ์ครับ ซ้ายมือเป็นห้องอาหารมิตรอุปถัมภ์ เอาสิพอพาเลาะย่านเมืองเก่า เลี้ยวขวาไปสนามมิ่งเมือง ต้นตาลซ้ายมือนี่ก็สนามมิ่งเมืองแหละครับ ศูนย์ราชการเก่า เมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วครับตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ทาง ศาลากลางปัจจุบันถึงมศาลากลางครับ เป็นสนามอเนกประสงค์ครับ อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลนครสกลนคร ตึกเก่า เอารอบนี้เลาะ เลาะเมืองเก่าครับย่านเมืองเก่าสกลนคร ซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนคร มุมขวา วัดโพชัยครับ วัดโพชัย ตรงไปก็สิเป็นสะบังทองเอาเลี้ยวขวาก่อนละ
หมดเวลาแล้วบอกครับสไตล์ของศิลปินนักร้อง
ขวามือจะเป็นธนาคาร
ว่า
ออมสินสาขาสกลนครครับสาขาเก่าแก่ดั้งเดิม
หลาย ครับขอบคุณหลายครับ สลับกันไปเรื่อยๆ
ย่านเมืองเก่าครับ
แปดเก้าสี่สองสอง สาม เราได้ฟัง
เมืองเก่าตั้งอยู่รอบๆศาลากลางเก่านะครับสังเกต
จาก หลาย ในเครื่อง
เฮือนซานลานแป้นเนี่ยครับ ยังอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีนะครับซ้ายขวา
เอาเลยนะครับ สายโทรศัพท์
ผมบอกกล้าขับซ่า
มาครับ
เดี๋ยว
สิบหก
ทางหลังเพิ่นสิว่าอันนี้ก็ยังซ่าอยู่แต่ว่ารถบ่ค่อยมีปานใดครับ
ในขณะนี้ครับคุณการ
ให้ชม สองฝากฝั่ง
ห้อยอยู่ครับตอนนี้ครับ
เมืองเก่า
จากฝนตกนะครับ
เฮือนเก่าเฮือนใหม่
กันเนี่ยก็
ผสมผสานกัน
เก้าท้ายเข้าแล้วก็จะจบกันบ้างนะครับ อ่ะศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งครับ
ซ้ายมือตลาดศรีคนเมือง
ย้ำนะครับศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งครับ
เลาะไปฟังวิทยุไปครับ
กลางเวรเป็นรายการสดครับกลางวันเป็น เทปเด้อพี่น้องเด้อนะครับกลางวันสดกลางอ่ากลางคืนนี่ครับเป็นเทปถ้าพี่น้องฟังกลางคืนดึกดื่นนะไม่ต้องโทรนะครับฟังอย่างเดียวไม่ต้องโทรเพราะเป็นรายการเทปนะครับฝากไปด้วย
นี่ เลาะเมืองเก่า สกลนครครับเมืองสกลละเบอ อันนี้เลี้ยวซ้าย
แล้วกันนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังเนาะ
ไปได้ครับแต่ก็ต้องระวังรถทางขวามือครับ
แต่ละพื้นที่แต่ละสถานที่น้ำกันนะครับขอบคุณขอบคุณ
อ่าเขียวแล้ว
พี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านะอานะครับทุกท่านสุขุสุขคนเนาะให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนำกันและก็ช่วยกัน
เลี้ยวซ้ายไป ย่านเมืองเก่า
สนับสนุนครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับในเครือของบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทย จากใจครับสินค้าคุณภาพจาก
สังเกต ซ้ายขวาได้ครับเด้อเบิ่งเฮือน
ได้
โบราณกับบ้านเก่า
ครับ
เพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นอย่างดีครับ สภาพ เรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงามครับ
โอ้
อย่าปนๆกันนะครับทั้งเฮือนเก่าเฮือนใหม่
พนานิคมนะ
ตามยุคสมัยครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออคันนี้จอดอ้ายเลาะไปเอา อีกสองสามร้อยเมตรก็ฮอดวัด พระธาตุเชิงชุม
สวัสดีครับ
วัดธาตุเชิงชุมนะครับวรวิหาร พระอารามหลวง พระวัดคู่บ้านคู่เมือง
จากที่ไหนครับ
สกลนครครับมื้อนี้วันอาทิตย์ก็
ขอนแก่นนะครับ
น่าสิมี นักท่องเที่ยวมีคนมากราบไหว้สักการะบูชา
นะครับ
อยู่ตลอดแหละครับ
ได้เลยครับ ยาสีฟันสามหลอดครับ สบู่ล้างหน้าสามก้อน ครับ
งานเมืองเก่าครับพา
สดครับสดครับ
เอฟ ซี พาพี่น้องเบิ่ง
รอ
เมืองเก่าเมือง
สามหลอด
สกลละเบอ
หน้าสามก้อนนะ
ซ้ายขวาเห็นไหมครับ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ อยู่เส้นหลังวัด
ขอบคุณครับ
ธาตุเชิงชุม
เดี๋ยวเราครับบ้างสายปุ่มจุดที่การโทรกลับขอบคุณครับ
ทางไป โรงพยาบาลสกลนครครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ
แปดสองสองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งครับพี่น้องคุณผู้ฟัง นะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับทุกสายโทรศัพท์เข้าสู่รายการกันมานะครับอยากได้นำสลายแดงอยากได้เบียร์สไตล์อยากได้เลือฝาก คุณภาพจากคุณมาพันบัวไม่ต้องห่วงเชื่อผม มั่นใจในตัว
ขี่สลอยสลอยไปครับ ชมเมือง Slow Life in สกลนคร City ด้านขวาเป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เชิงชุมประชานุกูลครับ สังกัด เทศบาลนครสกลนครครับ เป็นโรงเรียนเทศบาล ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลศูนย์สกลนครครับ ตึกหลังเก่า ตอนนี้เพิ่นขยาย เพิ่นเปิดด้านหน้านี่สิอยู่ หนองหานนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้สิเป็นทางหลังแล้วบัดนี้ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครก็มีเขตบริการอยู่ สองสาม จังหวัดนะครับ สกลนคร บึงกาฬ นครพนมครับ ซ้ายมือโรงแรมอิลิแกนครับ ซ้ายถัดไปก็เป็นหนองหานครับ ดอนกระโจพุ่นละ บ่อยากไปปานใดละ ดอนกระโจ เอา อันนี้ ดอนกระโจเป็นหยังจังบ่อยากไป มันเป็น ป่าช้า ของคนไทย เชื้อสายเวียดนาม หวังฝังศพ เลยบ่อยากไปครับ <laughs> ซ้ายมือเป็นโรงฆ่าสัตว์ โรงฆ่าสัตว์เก่า อ้าว พาเลาะย่านเมืองเก่าได้ครับ อันนี้ เป็นย่านเมืองเก่า เศรษฐกิจ บ่แม่นย่านเศรษฐกิจนะครับทางนี้ แต่สิเงียบแน่ สโลว์ไลฟ์ เป็นธรรมดาครับ โอ้ ย่าน เศรษฐกิจก็สิยับออกไปอีก สองสาม โลพุ่นล่ะครับ
หรือว่าฉันหลงรักเธอต้องเพ้อสิ้นหวัง แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดชัง สักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉัน แอบคอย ตัดไม่ขาดเพราะโซ่สวัสดผูกพันยามคุณยิ้มย่อง
ขวามือ
กับฉัน
วัด
เท่านั้นก็สุขใจแล้ว
ศรีสุมังครับ เป็นชุมชนวัดศรีสุมังอันนี้ก็ย่านเมืองเก่า
ฝัน คิดไปแล้วหัวใจแป้ว
ห่างจากวัดพระธาตุเชิงชุมก็ประมาณสัก
รักไม่มีแบบจีรัง
สามสี่ร้อยเมตร
ดีอย่างไร
อันนี้คุ้มปราสาทลาดครับ
หัวใจ
คุ้มโรงหนังปราสาทลาด คุ้มวัดศรีสุมังอะไรเดียวกัน
ฉันหลงรักเธอ
ว่าทางซ้ายนี่
เธอสิ้นหวัง
แต่เก่าจะเป็นโรงหนังปราสาทลาดครับ
แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดชัง
ก็ เศร้าหลายปีแล้ว ยุติกิจการ เลิกกิจการไปหลายปีแล้ว
ฉัน
เสียงเพลงเสียงร้องเสียงรำผ่านไป บัดนี้มาตอบคำถามของแฟนเพลงคุณฟัง ที่พากันหันมาให้ความสำคัญกับการเบิ่งแยงดูแลสุขภาพร่างกาย ด้วยการกินสมุนไพร เค ที ครูทินคอฟฟี่กัน กินแล้วผัดพากันเกิดข้อสงสัยถามหนุ่ม เอฟ เอ็ม กันเข้ามาเนาะ
บ้านเก่าครับตึกเก่า
อันที่เป็นวุ้นอยู่ในก้นถ้วย
ซ้ายขวา
อันนั้นล่ะเบ้อคือสมุนไพรที่เวลาเรากินเข้าไปแล้วทำหน้าที่ช่วย
อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาละบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลา
แถวนี้เรียกว่า
ด้วยอาวร
เอิ้นว่าลานโพครับ เป็นวัดเก่า วัดอย่างวัดศรีบุญเรืองบ่ซ้ายมือบ่แน่ใจครับ เป็นวัดเก่า
พี่บวชเป็นพระจะมาละบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่ ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ
จัดให้ฟังกัน สอง งานเพลงต่อเนื่องเลยนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจสำหรับแฟนๆรายการของเรา แต่ถ้าเพลงไหนอยากฟังแล้วเฝ้ารออยู่นะครับ ชั่วโมงที่แล้วก็ยังไม่เปิดให้ ชั่วโมงนี้ก็ยังไม่ได้ฟัง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจัดให้แน่นอนนะครับ เสน่ห์ลูกทุ่งไทย ดีเจบุญยฤทธิ์นะครับ ช่วงนี้ฝากผลิตภัณฑ์โอจังด้วยนะครับ โอจังของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการดีท็อกซ์นะครับ วิธีการรับประทานง่ายมากเลยครับ
นั่งนอนก็คิดถึงอดีตคืนวันผ่านมา ครอบครัวเคยสุขด้วยเรามีลูกผูกพันสัญญา วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามา
อันนี้ด้านหน้าวัด พระธาตุเชิงชุมวรวิหารครับ วัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลครับ ทางซ้าย เป็นถนน หน้าวัดพระธาตุ ถนนผ้าครามครับ ที่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ อันนี้เพิ่น ลงมาก่อนนะครับ ช่วงบ่ายๆพอแล้วครับ จังสิ คาค่ำไปด้วย ผ้าย้อมครามครับ พาเลาะเบิ่งก่อนครับ อันนี้ก็เป็นย่าน เมืองเก่าของแท้แหละครับ ซ้ายขวา ถนนผ้าคราม หน้าวัดพระธาตุเชิงชุม
ตำแหน่งอื่นได้ เต็มใจรับได้อย่าห่วง ตำแหน่งเมียหลวงมอบให้มาจงพากันเสีย ฝืนรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไปผัวใจอ่อนเพลีย ลูกเมียต้องนอนระทม เลิกคิดเถอะพี่ อย่ามีเมียน้อยเมียใหญ่ สองหญิงหนึ่งชายทนไม่ได้ใจมันคืนคม ยิ่งอยู่นานไปยิ่งเหยียบหัวใจลูกเมียระบม
โอ้ไปสั่งเด้นี่ เออเอาเพิ่น ซ่อมถนน เอาเอา ประปา
นี่ก็เสียงร้องของจินตลาบุญลามนะคะขอบคุณหนึ่งสายเลือกเข้ามาจากคุณแม่บ้านน้องไผ่นะคะส่งให้เรียบร้อยนะคะทักทายกันเรื่อยๆขอบคุณพี่สาวพลบกนะคะริมฝั่งน้องหานว่าฝากแด่น้องนัดด้วยนะคะคิดถึงคิดถึงจากบ่าวนูซิงนะคะฝากลูกเสียงลูกสายนะคะแม่คำแพงแม่เปียกนะคะพี่เจี๊ยบหน้าใหม่ด้วยนะคะแล้วก็หนุ่มดงมะไฟกระจอกแท้ฝากในป่าบุญช่วยในเด้อว่าสันได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆทักทายกันเรื่อยๆนะคะเดินทางนำกันจนถึงบ่ายสองโมงตรงมื้อนี้อาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนรวมไปถึงวิบดูทีนผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใดมีปัญหาเรื่องของสายตาอยู่ตอนนี้เริ่มมีอาการแสบตาคันตาเริ่มมีอาการน้ำตาย่อยน้ำตาไหลนะคะส่วน
หนุ่ยกันยางสูงเนินพังโคนครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงลงช่วงล่างโชคอัพเบรกคลัตช์ เปลี่ยนยางท่วงล้อได้อันเสียหนุ่ยฮะบ้านสูงเนินถนนนิตโยช่วงสูงเนินอุดรธานีตรงข้ามโรงเรียนประถมสูงเนินและเยื้องกับป้อมตำรวจสามแยกไฟแดงบ้านสูงเนินไปทางพนานิคมประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรตรงข้ามโรงเรียนประถมสูงเนินหนุ่ยกันยางสูงเนินเทเลอร์อยู่ฮะ สบายรีบกระซื้อแล้ว เป็นค่อนแสนแล้วมายกรถให้พี่น้องเอา รัศมีเพพังมากๆช่วงลงช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องยางเยิงเป็นพิสังก็แล้วแต่ รัศมีสี่สิบกิโลห่างจากบ้านสูงเนินศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่งเสียหนุ่ยจัดการให้ มอริสันช่างเขาสีพลยนต์สองสาขาสกลนครและนาแก่ครับ สกลนครถนนสกลนาแก่ครับ อ่าอยู่นี่ละเบอร์ห่างสามแยกบ้านนาอ้อย มาทางพลคำตึกพาณิชย์สับลาบนั่นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยเห็นหรอห่างสามแยกบ้านนาอ้อยฮะ <laughs> มาทางพลยังคำ ตึกยาวๆเกือบชาวห้องมอริสันช่างเขาสีพลยนต์อยู่ในนี่ เจ อาร์ ดี Water Center ก็อยู่ในนี่ งอป่าโซล่าเซลล์ก็อยู่ในนี่ บริษัทช่างเขาสีพ่นรถยนต์ครับเจ๊หนูถ่าพี่น้องสีแท้ๆสีราคาถูกสีเฮ็ดรถยนต์มาจากโรงงานเลยนะครับ สีขั้นตอนเดียวกับมี เครื่องอุปกรณ์การเคาะพ่นสีก็อยู่ในนี่กองเจงเพ่งอยู่นี่
เศรษฐกิจพอเพียง
อ่ามานะครับอยู่พิกัดสามแยกกกอกนี่
สาระและก็ความบันเทิงเพื่อคุณเด้อค่ะพบพ้อกันอีกเป็นชั่วโมงที่สามเนาะพี่น้องเนาะเปิดเพลงขึ้นมาของเสี่ยส่วนวายค่ะเพิ่นขอมาเนาะค่ะเนาะเสี่ยส่วนวายขอมาชอบทำให้คนคิดถึงเพิ่นว่าเอ้ยเพลงเพิ่นก็แม่นจัดทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะเอาไปมอบให้น้องสาวทั้งม่วงไข่น้อยซิตี้เพิ่นว่าสาวโคกคุณแคมพุงสาวกกตะเวนสาวป่าปากสาวป่าสะแงงสาวโคกกล่องดงแต้สาวแก้งนางฟ้าสาวปะกะไทยใหญ่สาวหนองสานสาวบ้านป่าข้างวัดสาวบ้านป่าแพงสาวบทคลี่สาวเข้ากล้องนะคะอ่าสาวใกล้ๆพอไก่บินตกไม่ห้างลูกสามลูกสี่ทางนาแกสาวนองแบนสาวแมงป่อเพิ่นว่าอ่าเสียส่วนวายได้เออบ่าวอ่าบ่าว ธาตุพนมบ่าวนครพนมบ่าวโชคบ่าวพลนาแก้วเพิ่นว่าอ่าเอ้าฟังไปแล้วเนาะค่ะอ่าอย่าลืมค่ะมาพร้อมกับผู้อุปถัมภ์รายการคือเก่าค่ะสมุนไพรช่วยฟื้นฟูดูแลสุขภาพสวยเวอร์เพอร์เฟกต้อง เค ที เค ที Coffee สิครับ Coffee